สวัสดีครับ พบกับผม MASER G ทู พี เอส อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาอัปเดตบิลล่าสุดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปที่มีชื่อว่า Current นะครับ เป็นแอปฟังเพลงแล้วได้เงินนะครับ เป็นการฟังเพลงเพื่อหาเงินหนึ่งแอปนะครับ อันดับแรกก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมาย และอาจจะจัดกิจกรรมแจกเงินสดเข้า PayPal บ่อยอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับช่วงนี้ไม่ได้จัดก็เพราะว่ายังไม่มีทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางสปอนเซอร์ก็ไม่มีนะครับ ทาง YouTube เองก็ยังไม่จ่ายนะครับ แล้วก็ อาจจะนานหน่อยนะครับ กิจกรรมในช่วงนี้นะครับ สำหรับแอปนี้ยังมีคำถามนะครับว่าจ่ายจริงไหมยังจ่ายอยู่หรือเปล่า แล้วก็ คนที่โดนแบนนะครับ ไม่ว่าจะสายเชิญหรือไม่เชิญแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปทีละเรื่องเลยนะครับสำหรับ บิลล่าสุดนี้นะครับ ได้ทำการถอนไว้นานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่สี่เมษายนเลยยังจ่ายจริงอยู่นะครับ ยังจ่ายไว ภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ ทำการถอนไปเมื่อวันที่สี่นะครับหนึ่งดอลลาร์ แต่หากค่าธรรมเนียมอะไรไปก็ เหลือประมาณ เก้าสิบหกเซนต์นะครับ หรือ ศูนย์จุด เก้าหก ดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ หลายท่านก็โดนแบนไปเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะสายเชิญหรือไม่เชิญนะครับ สายเชิญ ถูกแบนเพราะว่า บางทีรับเพื่อนมา เพื่อนปั๊มนะครับ เราก็ไม่รู้ก็จะเหมือน คล้ายๆกับ ของ VSync นะครับร้องเพลงแลกเงินก็เหมือนกันนะครับ แต่ VSync เขาจะมีแจ้งเตือนว่า เพื่อนที่คุณเพิ่มมานั้นเป็นอันตรายนั่นก็คือ เขาแจ้งเตือนมาว่าเพื่อนมีการปั๊มนะครับ อันนั้นเราสามารถแคปจอแล้วยื่นอุทธรณ์ได้เลยนะครับ ระบบเขาจะลบเพื่อนคนนี้ให้เอง แต่ สำหรับ Current นี้นะครับ เราจะโดนแบนก่อนแล้วค่อยยื่นอุทธรณ์นะครับ ยื่นไปทางเมลผู้พัฒนาใน Play Store เลยนะครับ สำหรับ คนที่เป็นสายเชิญนะครับ แล้วก็คนที่ไม่เป็นสายเชิญนะครับ ไม่ได้เป็นสายเชิญ ฟังเพลงเฉยๆโดนแบนคือหนึ่งเลยนะครับ ฟังเพลงไม่ได้เปิดเสียง แล้วก็สองคือปั๊มเองนะครับ คือเล่นหลาย ไอ ดี หรือหลายเครื่องนะครับ ไอ พี มันจดจำนะครับ ว่าคุณเคยล็อกอิน ไอ ดี กับเครื่องไหน แล้วคุณย้ายไปก็โดนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโหลดแอปนี้ไว้เครื่องไหนก็เล่นเครื่องนั้นยาวๆนะครับ เล่นเครื่องเดียวไปเลย แล้วก็ไม่ต้องไปทำการโคลน หรือเล่นหลายเครื่องนะครับ มันโดนแบนแน่นอน สำหรับแอปนี้ถ้าเล่นดีๆเขาจ่ายจริงนะครับ เผลอๆบางวัน ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็เข้าเลย ถ้าช้าสุดก็คือหนึ่งวันนะครับถอนวันนี้พรุ่งนี้เช้าจ่ายเลย ในการเล่นนะครับก็คือ เรากดฟังเพลงไหนก็ได้นะครับ เมื่อกดมาที่เพลงแล้วให้ทำการเพิ่มเสียงให้สุดเลย อ่าแต่ถ้าทำอย่างนี้นะครับมันก็จะมีภาษาอังกฤษเตือนนะครับ ให้เราเปิดเสียง มิฉะนั้นจะไม่ได้ตังค์นะครับ อ่าแล้วเราก็เพิ่มเสียง สักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับไม่ถึงกับต้องดังมากเพราะว่า เดี๋ยวมีเรื่องกับข้างบ้านนะครับ ไม่ต้องเปิดเสียงดังมาก บางคนบอกว่าอ่าแอดบอกให้เปิดเสียงดังๆนะฮะต่อลำโพงออกไปนอกบ้าน ข้างบ้านยิงมาผมไม่รับรู้ด้วยนะครับเปิดเสียงดังๆแล้วใส่หูฟังก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องฟังก็ได้คือแบบ เปิดเสียง เสร็จปั๊บใส่หูฟังวางทิ้งเลยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่รบกวนใครด้วย ส่วนแอปนี้ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์จนไปถึงยี่สิบดอลลาร์นะครับถ้าใครจะถอนเป็นสิ่งของก็ได้นะครับแต่ทักไปทางเมลผู้พัฒนาก่อนก็ได้ว่าเราจะถอนเป็นสิ่งของสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็ติดต่อผู้ที่รับส่งของระหว่างประเทศด้วยนะครับ การจัดส่งข้ามประเทศนั้นก็มีภาษี การจ่ายเยอะมากนะครับ อาจจะไม่คุ้มในบางอย่างนะครับในการข้ามประเทศ ราคาค่าธรรมเนียม แพงพอๆกับของที่ส่ง เมนูต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงที่เราเคยฟังนั่นเองนะครับ ส่วนการเชิญเพื่อนก็ไม่มี invite code นะครับแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนก็เพิ่มเพื่อนเลยนะครับเมนูก็จะมี แค่ห้าเมนูนี้นะครับ มีหน้าหลักแล้วก็ ฟังเพลงถอนต่างๆนะครับ ส่วน ภารกิจของหน้าแรกนะครับก็จะมีการเช็คอินแชร์ location นะครับแล้วก็ดูวิดีโอ เพื่อรับเหรียญเพิ่มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับหน้าแรกนะครับส่วนเหรียญ บี บี นี้นะครับก็จะเป็น วี ไอ พี เหมือน วี ไอ พี ไปในตัวนะครับ สามารถซื้อได้หนึ่งดอลลาร์นะครับ จะเป็น วี ไอ พี ในตัวคือได้เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนนะครับ เมื่อเราฟังเพลงหรือเชิญเพื่อนหรือทำอะไรที่ได้คะแนนนะครับมันจะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีในกรณีหนึ่งนะครับ มีระยะเวลาของ วี ไอ พี ก็คือ สามสิบ วันนะครับใครที่จะ ซื้อเหรียญ บี บี นะครับ คลิปก่อนก็ไม่รู้ว่าเหรียญ บี บี เอาไปทำอะไร พอเราถามผู้พัฒนาก็คือได้คำตอบมามันคือ วี ไอ พี นั่นเองนะครับ เหมือนเราซื้อบัตรรายเดือนนะครับ ในการฟังเพลงนั่นเอง ก็สำหรับแอปนี้ มาอัปเดตข่าวสารกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อัปเดตบิลล่าสุด ยังจ่ายอยู่แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจจะเล่น เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกลุ่มเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรี วี สอง นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้นนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิปผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารนะครับ แอป ไม่ฟรีเราไม่เสี่ยงนะครับ แอปไหนลงทุนเรายิ่งไม่รับเลยนะครับ เข้ามาเฉพาะคนที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้นนะครับ อาจจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลเงินสด paypal ภายในกลุ่มก็เป็นได้เข้ามา ติดตามกันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G ทู พี เอส ก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.